วันนี้งานเยอะ กาแฟคือเพื่อนแท้ แก้วหนึ่งไม่พอหรอกนะ ง่วงก็เติมอีกแก้ว ชีวิตต้องใช้เงิน ฉันคือต่อมหมวกไต กาแฟแก้วแล้วแก้วเล่า ฉันต้องหลั่งฮอร์โมนกระตุ้นตลอดนะ ร่างกายแกอยู่ในโหมดเครียดทั้งวัน ใจสั่นนอนไม่หลับ อย่ามาบอกไม่รู้ ฉันคือดวงตา ฉันต้องใช้สมาธิและการพักผ่อนของแกนะถึงจะสดใส แต่แกนอนน้อย เพราะคาเฟอีน ฉันเลยแห้งล้าตาแดงเห็นไม่ชัด แล้วแกก็หยอดตาแก้ปลายเหตุอีก ฉันคือกระเพาะอาหาร กาแฟกระตุ้นกรดฉันโดยตรงนะ ดื่มตอนท้องว่างกรดไหลย้อนถามหา
ผลไม้กวนก็ผลไม้ปะ หวานนิดเดียวเอง กินทุกวันไม่เห็นเป็นไร อร่อยก็พอ เรื่องน้ำตาลไว้พรุ่งนี้ค่อยคิด
ฉันมะม่วงกวนนะ ไม่ใช่มะม่วงสด แกกินทุกวันน้ำตาลเข้มข้นเข้ากระแสเลือดเร็ว
อินซูลินแกต้องพุ่งทุกครั้งวันละหลายรอบ แล้วไง เสี่ยงเบาหวานไงโว้ย ฉันคือสับปะรดกวนเหนียวติดฟันสุดๆ น้ำตาลเคลือบฟันแกทั้งวัน แบคทีเรียกินน้ำตาลผลิตกรดกัดฟันตลอด 24 ชั่วโมง แล้วไงนะเหรอ ฟันผุไงโว้ย ฉันคือกล้วยกวนคาร์บก็สูงอยู่แล้ว แกยังกวนใส่น้ำตาลเพิ่มอีก ทุกครั้งที่แกกินน้ำตาลเข้าเลือดไว อินซูลินต้องทำงานทุกวันแล้วไง ไขมันสะสมเหนื่อยง่ายโว้ย
ฉันคือสตรอเบอรี่กวน ลูกเล็กก็จริงแต่น้ำตาลที่แกเติมมาเต็มทุกครั้งที่แกกิน
ร่างกายต้องเอาน้ำตาลไปเก็บเป็นไขมันเซลล์สะสมทุกวันแล้วไง พุงมาน้ำหนักขึ้นไง
อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวนอนขอไถมือถือก่อนตี 2เอง คนอื่นก็นอนดึกกันทั้งนั้นแหละ ฉันคือผิวหนัง ตอนแกนอนฉันต้องซ่อมผิวให้แกนะ สร้างคอลลาเจนฟื้นฟูเซลล์ทุกคืน
แต่นี่แกไม่นอนฉันไม่ได้ซ่อมมาอะไรเลยโว้ยสิวก็ขึ้นหน้าโทรมแก่ไวไม่ต้องโทษแกเลยโว้ย ฉันคือดวงตาจ้องจอให้แกทั้งวันแล้วนะ กลางคืนยังไม่ให้พักอีก น้ำตาแห้งเส้นเลือดฝอยแตก
ตาล้าหนักมาก เดี๋ยวเบลอมองไม่ชัดแล้วจะรู้เรื่อง
ฉันคือสมองควรได้พักตอนกลางคืนนะซ่อมความจำจัดข้อมูลให้แกทุกวันในหัวแก แต่แกฝืนไม่นอนฉันทำงานเบลอเบลอเบลอทั้งคืน เดี๋ยวความจำพังสมาธิหายฮอร์โมนรวนหมด ฉันคือหัวใจ ฉันเต้นให้แกวันละเกือบ100,000 ครั้งนะ ปกติกลางคืนควรได้ช้าลงพักบ้าง แต่นี่แกยังตื่น ฮอร์โมนเครียดพุ่ง ฉันต้องทำงานหนักตลอด เดี๋ยวความดันขึ้นหัวใจพังเอาง่ายๆ หมูกระทะมันคือความสุข มันๆจิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆกินวันนี้ก่อนเรื่องพุงไว้ทีหลัง ฉันคือเซลล์ไขมัน ขอบคุณหมูกระทะทุกมื้อเลยนะ ฉันขยายตัวทุกวัน แกกินเกินเมื่อไหร่ฉันเก็บหมด
พุงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วอย่ามาโทษระบบเผาผลาญ
ฉันคือหลอดเลือดไขมันจากเนื้อย่างสะสม ผนังฉันหนาขึ้น เลือดไหลยากเดี๋ยวตีบเดี๋ยวตัน ฉันคือระบบภูมิคุ้มกัน แกกินหนักไขมันสูง อักเสบในร่างแกเพิ่มขึ้น ฉันต้องสู้ทั้งวัน ภูมิคุ้มกันฉันอ่อนลง เดี๋ยวป่วยง่ายไม่รู้ตัว ฉันคือไต แกทานของเค็มลด ฉันต้องกรองจัด โซเดียมพุ่งความดันขึ้นไตฉันล้า ฉันคือกระเพาะอาหาร แกยัดเนื้อย่างน้ำจิ้มเผ็ดๆลงมาที ฉันต้องหลั่งกรดย่อยทั้งคืนในท้องแกนะ ยาก แสบไปหมด เดี๋ยวกระเพาะอักเสบ ไม่ต้องถามหา
ถ้าดูคลิปออมมี่แล้วแอบยิ้มฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ จะได้ยิ้มกันหลายๆคน ขอให้วันนี้เจอแต่เรื่องดีๆค่ะ